ตบมือให้พี่รูปหล่อคนนี้ด้วยครับผม ขอเสียงตบมือหน่อยครับพี่นะครับเชิญเลยครับผม มาเลยครับพี่
นี่
เชิญเลยครับ
ไปสิ คนเขารอฟังพี่อยู่นะ
ขอเสียงตบมือด้วยครับ
เร็วไป
เชิญเลยครับพี่
ทะเล นั้นเป็น เหมือนถิ่นของเรา จะ ขอเฝ้า ตราบจนชีวิตเราสิ้น ยามคลื่นซัดกระเซ็น เช้าเย็นสำเนียงเคยชิน เลือดไหลลิน เพื่อคงเกียรติของนาวี ธงที่ถูกสายลม โบยสะบัดยังพัดพลิ้ว ทิวท้องถิ่นทะเล มียอมให้ใครย่ำยี เรือแม้จะต้องจม เพื่อปกป้องเสรี เราขอสละชีพพลี พร้อมกัน ทุกคน คืนนี้พระจันทร์สวยนะสลิม
ใช่ค่ะ สวยมากเลย
สวยเหมือนสลิมเลย
พี่ พูดว่าไงนะคะ
พี่หมายถึง สลิมสวยเหมือนพระจันทร์ไงจ๊ะ
อ้าวพี่พูดแบบเนี้ย มาต่อยกันเลยดีกว่าพี่หาว่าสลิมเนี่ยหน้าขรุขระเหมือนพระจันทร์เหรอ
เอ้ยคือ เปล่านะจ๊ะน้องสลิมคือพี่หมายถึงสวยสวยสวยสว่าง กระจ่าง ใสเน้ง ตราตรึงแล้วก็มีเสน่ห์อย่างเงี้ยจ้ะ
<laughs> พอแล้วนะพี่ ถ้าพูดต่ออีกนิดเดียวเนี่ยสลิมต้องคลื่นไส้ จนอ้วกแน่ๆเลยอะ
เออ อย่าโอ้โหโอ้โหสลิมสลิมอย่าจ้ะสลิม
หลบไปเลยนะ
อย่า
ระวังหัวใจไว้หน่อย จะเตือนเอาไว้